มากินไอติมกันที่กาญจนบุรี ไอติมแบบบ้านๆเลยครับ ไอติมแบบชาวบ้านชาวบ้านเลยนะ อร่อยมาก
ทำเอง
10 บาทครับขนมปัง ถูกมากเลย อร่อย
สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับฟ้าใสกันอีกแล้วนะคะ เย้ก็วันนี้นะคะ ทุกคนฟ้าใสนะคะจะพาทุกคนนะคะ มาเที่ยวที่วัดบ้านถ้ำกันนะคะก็ไปชมกันเลยค่ะ เดี๋ยวหนูจะลองวิ่งนะคะ ขึ้นไปตรงนู้นไปละบ๊ายบาย
เดี๋ยวก่อน อะไรเนี่ย จะวิ่งไปไหน
ข้างบน
โอ้จะวิ่งไปข้างบนครับขึ้นมาสูงมาก
ไม่ไหวแล้ว ตอนนี้นะคะเราก็ขึ้นมาถึงข้างบนก่อนนะ
เรื่อง จริงหรือไม่จริงเป็นเรื่องที่ผ่านไปแล้ว
เดี๋ยวเรา ขึ้นไปกันเลยค่ะ
การติดสถานที่ก็เหมือนกับเล็บอะไรก็กลับมาสงสัยก็เผลอนั่งไป
ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ปากมังกรแล้วท้องมังกรนะครับชันมากเลย
คำว่าหาให้คนปรุงแต่ง ใครเขียนอะไร ก็กรรมหรือคำของเขา
เดินขึ้นไปนะครับ
ไม่จำเป็นจะต้องไปวิพากษ์วิจารณ์ แต่ให้พอเหมาะพอควร แต่จิตจะต้องลงกับธรรมปัจจุบัน
ชันมากนะ
ซึ่งอยู่กับความไม่เที่ยงของโลกอยู่เสมอ
นี่ ทางก็จะชันๆอย่างนี้นะครับ
แต่พยายามทรงจิตให้เที่ยงเข้าไว้ด้วย เพราะการยอมรับคำว่าไม่เที่ยงนั้น นั้นจะทำให้จิตไม่ฝืนถอยไปหาทั้งปวง และไม่ควรคำนึงถึง
ขึ้นมาข้างด้านบนนะครับ วิวก็ว้าวอยู่ วิวสวย นี่เราจะขึ้นไปต่อตรงนู้น แล้วก็จะเดินกันต่อนะครับ เดี๋ยวฟ้าใสก็ พาเราเดิน ขึ้นไปข้างบนกันต่อนะ
มันสดชื่นมาก กินแล้วจะกระฉับกระเฉงกระชุ่มกระชวย
ถ้ำหลวงพ่อใหญ่ชินราชนะครับ แม่ย่าโบคลี่ เดินไปทางซ้ายนะเดี๋ยวเราค่อยขึ้นบันไดไปด้านบนนะ โอ้โหด้านในเย็นมากครับ ด้านในเย็นมากครับถ้ำใหญ่มากเลยนะ โอ้ ขึ้นไปข้างบนนะ ไม่ไกลครับ พอสายขึ้นมาแล้วเราตามมันขึ้นไปนะ เดินมาได้ครึ่งนึง จะไม่ไหวแล้ว โอ้ สูงมากครับ จะแย่แล้ว ขึ้นไปกันต่อ นู่น ยอด สูงมากเลย โอ้ ไม่ไหวครับ นะ อีกนิดเดียวนะครับ ก็จะถึงแล้วแต่เราไม่ไหวแล้ว ก็ขอลงนะครับวันนี้ก็ขึ้นมาไม่ถึง ถ้ำม่านวิจิตรนะ
มีทางเดินต่อนะ
มีทางเดินต่ออีกเหรอลูก ไม่ไหวแล้ว มันเหนื่อยใช่ไหมลูกเหนื่อยไหม
ไม่
จริงเหรอ
ไม่
ไม่พ่อแต่มันจะเป็นลมเลย
มันแบบมันปวดปวดไปหมดแล้วตรงนี้แบบผ้า
ประมาณว่าเราก็ขึ้นไปไม่ไหวแล้วครับ
พืดพืดอ่ะ
ไปครับลง
คือหนูแอบขึ้นไปตรงขึ้นไปอีกนิดนึงแต่แบบต้องรีบลงมา
มันไม่ไหวใช่ไหม มันเหนื่อยใช่ไหม ใช่ ทางลงเหมือนถ้ำน้ำแข็งที่ออสเตรียเลยนะครับ ไปทางลงมันโอเคครับเราก็กลับกันนะครับ มาเที่ยววัดบ้านถ้ำนะครับเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันที่อื่นต่อ
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็มาถึงต้นจามจุรียักษ์กันแล้วนะคะ ไปกันเลยค่ะ
ต้นใหญ่ไหมลูก
อยาก
ต้นใหญ่มาก
แต่รู้สึกยังเหนื่อยจากไอ้วัดอยู่เลยอะ
จากต้นจามจุรียักษ์นะครับ เดี๋ยวเราไป ถ่ายรูปดอกไม้กันนะครับ แล้วเราก็กลับบ้านนะครับ วันนี้ก็3ที่3ทริปนะ
โอเคค่ะทุกคนก็ตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่บ้านไร่นายรุ่งนะคะ เราจะมาดูดอกคอสมอสกันค่ะ
เอาหน้าโผล่มา นะ ขอมุมนี้ด้วย
ทำไมต้องหัวเราะเขาอ่ะ
เก็บได้แบบนี้แหละ เก็บตังค์อ่ะเก็บตังค์
เฮ้ยพี่ ชิดซ้ายเลยพี่ชิดซ้าย
แค่นี้นะ โอ้ย ผู้แสงมันกำลังสวยเลยอะ
บ้านไร่นายรุ่งนะ กำเราก็มาดูดอกไม้ อันนี้เป็นดอกไม้ คอสมอสดอกคอสมอสนะ
มันจะออกแนวคล้ายๆทุ่งลาเวนเดอร์ที่ฮังการีมันก็แบบมี prop ให้ถ่ายอะไรอย่าง
ไม่ใช่ดอกลาเวนเดอร์นะมันเป็นดอกไอ้
คอสมอส
ไม่ใช่ที่ฮังการีจะเป็นดอก
โคมุด
ไม่ใช่ ป๊อปปี้
ไม่ก็ลาเวนเดอร์นั่นแหละ เพราะว่ามันจะมี prop ให้ถ่ายด้วยป๊อปปี้ รอบหน้าจะเตรียมกล้องแคนนอนใหญ่ๆมาเลย
พระอาทิตย์กำลังจะตกดินเลย
โอเคค่ะทุกคนก็คลิปนี้นะคะ ก็ขอจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ Fasai ด้วยนะคะ กดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย